ช่วงเช้าวันนี้นะคะ ทางตำรวจสน.ดุสิตได้นำตัวสองผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคดุสิตไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ โดยตำรวจได้เลือกช่วงเวลาของการทำแผนนั้นเทียบเคียงกับช่วงวันและเวลาจริงในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ณวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนค่ะ โดยตำรวจสน.ดุสิตค่ะนำตัวนายอัครพลสิริเมคานนท์หรือว่ายีนอายุ ยี่สิบสอง ปี และนายธนากรจันดาแดงหรือออฟอายุ สิบแปด ปี ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงนายพงพีระหรือน้องภู่อายุ สิบหก ปี นักศึกษาปวชชั้นปี สอง วิทยาลัยเทคนิคดุสิตเสียชีวิต ภายในซอยระนอง สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ โดยเช้านี้ค่ะตำรวจได้คุมตัวทั้งสองคนออกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอย่างจุดเกิดเหตุที่ซอยระนอง สอง ค่ะ อยู่ห่างจากวิทยาลัยเทคนิคดุสิตประมาณ สามร้อย เมตร และอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลกรแก้ว ซึ่งเป็นจุดที่น้องภู่โดนยิงเสียชีวิต โดยช่วงเวลาขณะทำแผนวันนี้ค่ะ ตรงกับช่วงเวลาเดียวกันกับที่เกิดเหตุยิงคือช่วง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที การทำแผนวันนี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนสวมเสื้อยืดและใส่หมวกกันน็อก โดยระหว่างการทำแผนตำรวจได้ปิดการจราจรทั้งด้านหัวและด้านท้ายของซอยระนองประมาณครึ่งชั่วโมง และได้จัดกำลังกระจายพื้นที่ดูแลความปลอดภัยเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากกลุ่มคู่อริค่ะ คือช่วงเวลาของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ มีชาวบ้านออกมาสังเกตการณ์ค่ะ ขณะเดียวกันประธานชุมชนก็ให้ข้อสังเกตด้วยนะคะ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าจะเป็นการล่าแต้มและไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยนะคะ เพราะว่าจุดเกิดเหตุนั้นอยู่ตรงบริเวณโรงเรียนอนุบาลค่ะ
อยากจะเดินเข้าไปถามเหมือนกันว่า ทำไมทำแบบนี้ เราไม่นึกมั่งอ่ะ ถ้าตัวเองอ่ะ ถ้าตัวเขาอ่ะเป็นคนโดนยิง พ่อแม่จะคิดยังไง คือจริงๆอ่ะเขาน่าจะคิดถึงหัวอกพ่อแม่มากๆว่าจริงๆอ่ะสถาบันทุกสถาบันเขาดีหมด ป้าพยายามจะบอกอยู่แล้วว่า สถาบันอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีวะหรือเป็นอะไรอ่ะ ไม่มันไม่มีคำว่านักเรียนนักเลง แต่บางครั้งอ่ะน้องเขาก็ต้องป้องกันตัวเพราะเนี่ยมาเจอแบบเนี้ย มาเจอกรณีแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่ามันช็อกจริงๆ
วิ่งเรียนด้วยนะยิงกันเต็มเลย แต่เขาก็ยังยิงได้ เด็กกระจูงผู้ปกครองจูงเด็กเข้าไปเป็นแถวเลย
เขากลัวเขากลัวโดนลูกหลง
เออ
ซึ่งวันนั้นเด็กๆก็ยังอยู่กันหมด
อยู่ ใช่ตอนเช้าตอนเช้าอ่ะเด็กๆยังผู้ปกครองมาส่งเด็กอ่ะ
เพราะว่ามันเพิ่งจะเจ็ดโมงห้าสิบห้า มันเป็นเวลาที่จะต้องส่งเด็กพอดี